สวัสดีค่ะ วันนี้รายการอีหยังน้อพาพวกเรามาที่สวนหินผางาม ซึ่งอีกชื่อหนึ่งคือคือคุนหมิงเมืองไทยนะคะ วันนี้เราจะได้พบกับประติมากรรมธรรมชาตินะคะ โดยวันนี้เรามีวิทยากรพิเศษ ซึ่งบังเอิญเราได้พบกับนักธรณีตัวเป็นๆนะคะ ขอเชิญคุณยุรีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ มารายการ อะไรนะคะ ยี่หยังหนอ
อย่าง
ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวคุนหมิงนะคะ หรือสวนผางาม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษนะคะ ลักษณะเด่นของหินปูนนะคะ เราลองตามกันไปดูค่ะ โดยการเราจะไปที่
หัวอีแต๊ก
รถนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นคุนหมิงแล้วนะคะ หรือหรือสวนหินผางาม สวนหินผางามเนี่ยเกิดจากการกระทำของธรรมชาติ ซึ่งทำให้หินปูนนะคะ มีลักษณะการกัดเซาะ เป็นรูปเว้ารูปโค้ง แล้วก็มีถ้ำมีผาสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าผา สวนหินผางามเป็นยังไงบ้าง ค่ะ จากตีนจากตีนเขาเมื่อกี้นะคะ เราเดินขึ้นมาสูงที่ เจ็ดร้อยสิบ นะคะ เจ็ดร้อยสิบ เมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่จุดที่เราสามารถมองเห็นนะคะ วิวทิวทัศน์ของคุนหมิงได้ คุนหมิงนะคะ ก็เกิดจากการที่หินปูนนะคะ เกิดการกัดเซาะด้วยน้ำนะคะ ทำให้มีลักษณะเขาเรียกว่า karst topography นะคะ ก็คือเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เดิมทีก็จะมีเขาหินปูนอยู่นะคะ แต่เมื่อมีฝนตกนะคะ ก็จะมีการกัดเซาะนะคะ บางทีข้างล่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีนะคะ ที่เขาเรียกว่าหลุมยุบได้นะคะ คือ sinkhole นะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมของบริเวณคุนหมิงนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่านะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเกิดจากการผุพังของหินปูนนะคะ สีดินก็จะให้สีแดง ซึ่งเขาเรียกสีดินแบบนี้ว่าสีดิน ter ราโรซานะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคุนหมิงเมืองไทย วันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติจากนักธรณีวิทยาของเรา คุณกมลลักษณ์นะคะ
ค่ะ
คุณกมลลักษณ์มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ค่ะ ก็นะคะการมาเที่ยวคุนหมิงนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ตรงจุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับขอติดต่อไกด์นะคะ นักเอ่อนักนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่เป็นเยาวชนที่นี่นะคะนำชมได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณยุรีมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้คุนหมิงเมืองไทยก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะคะ คราวหน้าอีหยังเนาะพบกันใหม่กับเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ